นะคะเดี๋ยวแบบไม่กรี๊ดค่อยกรี๊ด พี่แหม่มขายของเสร็จค่อยกรี๊ดเลยนะ
ยุคนี้มีเยอะใหม่ Coffee ยี่สิบเอ็ดอีกระดับของการดูแลจาก
สี่สามสอง
Nature Gift
สองทุ่มยี่สิบ
ค่ะกลับเข้ามาช่วงนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยกับน้องกันต่อก็มาพูดถึงเรื่องของสุขภาพและก็รูปร่างนะคะ เพราะว่าศตวรรษนี้ใครก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะภูมิใจนำเสนอแนะนำ Coffee ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นกาแฟสูตรพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟจาก Nature Gift มีส่วนผสมจาก L-Carnitine แล้วก็มีโอลิโกฟรุกโตสด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สอง ตัวช่วยดีๆ ที่มีประสิทธิภาพนะคะ ทั้งในเรื่องของการช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรไปสอบถามกันได้ที่ Nature Gift Call Center ค่ะเบอร์โทรศัพท์เห็นอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะคะศูนย์สอง
เพลงอะไรวะเพลงเนี้ย เออลืม
แปดหนึ่งแปด สามห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ Coffee ยี่สิบเอ็ด
เลิศมาก
อีกระดับการเอ่อ
อีกระดับ
อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift นะคะเอามาเอามาเสียงค่ะเสียง
จาก Nature Gift
มา
ชอบอ่ะ
พูดคุยกันถึงเรื่องของผลงานชิ้นล่าสุดกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่
ได้เลย
ครับ
ให้เป็นการเสียเวลา
มา
Bad Valentine น้องถือเลยค่ะ
นี่ ครับผม
นะคะ
อุ้ยเข้ามาก
เข้ามาก
เป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
เข้ามากเพราะมันมันมันสีดำเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ก็หนูแต่งตัวมาแบบโทนนี้ไง
ใช่ครับก็เป็นซิงเกิลที่ต้อนรับเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะครับผมกับเอ่อใครที่ยังโสดอยู่ยัง
ค่ะ
ค่ะ
เหงายังเศร้าอยู่
ค่ะ
ตอกย้ำเลยครับกับเพลงนี้ครับ
ตอกย้ำเลยนะ
ตอกย้ำนะคะ
Bad Valentine
เหรอ
ค่ะ
นะครับผมก็
เป็นเพลงแนวยังไงคะ
เป็นแบบ soul pop ครับ
โซป๊อป
เป็นสไตล์ใหม่ที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลยก็จะมีความเหมือนนักร้องผิวสีครับ
เหรอเหรอ
อ๋อ
ที่จะจะมีความ
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
แค่แค่เหมือนค่ะ แค่
ผิวสีแบบอารมณ์เพ้นอารมณ์ประมาณ
อ่า
อ๋อแบบยังไงคะแบบว่ามันจะเป็นยังไงอะคะนึก
นี้ แบบ
บีบคั้น
ภาพ
มันเป็น Bad Valentine มันเป็น
เหรอ
Bad Valentine ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมนี่คือการร้องแบบโซล
ใช่ครับนี่ครับก็จะมีมิวสิกวิดีโอได้น้องสเตฟานี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ้าว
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 นี่ไปอยู่ใน
ใช่ครับ
เอ็ม วี กับเขาเลยหรือไง
ใช่น้องตามไปถ่ายด้วยเลย
นะคะ รู้จักกันด้วยเลย
แน่ใจเลยว่าใช่
แล้วเพลงนี้เขาบอกว่าเอ่อน้องกันได้มีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้างไหมคะ
ก็
เป็นพระเอก เอ็ม วี
ครับเป็นพระเอก เอ็ม วี
ขอบคุณมาก มีอย่างอื่นไหมคะเช่นร่วมแต่งหรือว่าอะไรอย่างงี้
ก็มีการดีไซน์การร้องด้วยครับดีไซน์การร้อง
อ๋อดีไซน์การร้องด้วยอย่างว่าช่วงไหนจะต้อง
อ่า
อ่า
อย่างนี้ใช่ป่ะคะ
ใช่แบบอย่างเงี้ย
อ๋อนะคะช่วงไหนต้องกดเปรี้ยวอะไรอย่างนี้
น่ารักจัง
นะคะขอบคุณมาก
แล้ว แล้วน้องการมีประสบการณ์อะไรที่เป็นแบบ bad bad Valentine บ้างไหม
ประสบการณ์ Bad Valentine จริงๆไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่
ต้องเล่ากันยาวเลยใช่ป่ะมา
ไม่เคยกล้าจีบใครเลยสักคน
จริงเหรอ แล้วเวลาวันวาเลนไทน์ในแบบว่าใน
ใช่ครับ
ในมุมมอง
ทุกปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะเวลาแบบ
อ่า ครับ
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
เคยครับ ก็คือก่อนจะมาประกวดเดอะสตาร์อะไรเงี้ยก็ก็ก็ยิ้มอะไรครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็น้องการยิ้มก่อน
ก็ ก็คือเคยแอบไปชอบผู้หญิงแล้วก็แบบว่าเออวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเอาดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์เขา
ค่ะ เออแล้วแล้ว
คือถึงกับขั้นแบบ ขอที่อยู่ บ้านเขา
เออเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปให้ถึง
ไม่ครับ
จะเอาจะเอา
ให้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 ร้านไปส่งให้
อ๋อ
เอาไม่ไปเป็นแบบ
คือคือแบบมันเป็นช่อโตช่อใหญ่มาก
Delivery ไง
ไม่ไม่ครับช่อช่อเดียว แต่ว่าเราไม่กล้าไปส่ง
อ๋อ
ไม่กล้าไปส่ง
เข้าใจแล้วคือไม่กล้าคือไม่กล้าไปด้วยตัวเอง
อ๋อ ไม่กล้าไป เราก็จะส่งไป
ครับผม
นะคะแล้วก็ส่งไปให้ดอกเดียวนี่แหละนะคะแต่จ้างคนไปส่งให้
ใช่ครับ
ลงทุนนะเราอะลงทุนนะ
เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็เขาเขาก็ไม่รู้ว่าใครส่งให้
แล้วผู้หญิง อ้าว
เพราะเราไม่ได้
แล้วหนูไม่ได้เขียนการ์ดเอาไว้
หนูหนูไม่เขียนอะไรไปเหรอ
เป็นความรักจาก
ยอมรับเถอะว่าเธอพลาดตอนนั้นน่ะเธอคงเธอคงจะตื่นเต้นแล้วเธอก็ลืมหรือเปล่า
ไม่เขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วครับเขารู้อยู่แล้ว
แล้วยังไงแล้วผลผลจากวันนั้น
อ๋อ ได้ได้
เขาก็ดีใจแล้วก็ขึ้นรูปในไฮไฟครับตอนนั้นตอนนั้นเป็นไฮไฟอยู่
ไฮไฟ
อุ๊ยอย่างนี้แสดงว่าหญิงก็รับรัก
สมัยไฮ
หญิงใจนะเนี่ย
เราอะสิ
ก็มีใจอยู่บ้างครับเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกพอสมควร
แล้วก็ ฉันชอบอะเขาเป็นคนที่ไม่ถ่อมตัวเลย
มากเลยเลิศเลิศ
น่ารักมาก
แล้วก็
ก็
อ่าฮะ
จบไป
ครับก็เป็นความรักแบบ puppy love อะไรอย่างนี้มากกว่า
อื
แต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์แย่ๆในวันวาเลนไทน์เลย
ม
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่มี เป็นคนสมหวังมาเรื่อย
เขาเป็นผู้ชายชิลๆไงวัน
ครับ
ๆ
วาเลนไทน์ก็ไม่ได้สนใจอะไร
เรื่อยๆเรื่อยๆทำงานกันไปนะเราพูดถึงเรื่องเต้นกันสักหน่อยไหมพี่แหม่ม
นะคะ ได้เลยอันนี้ต้องย้อนไปที่เอ่อเพลงเพลงก่อนหน้านี้เหวี่ยงก็รัก
อ่า อ่า
นั่นไง
คือเอ่อ <laughs> ทีมงานของพี่มีความสนใจมากเกี่ยวกับท่าเต้นของน้องอะนะคะ ในครั้งแรกที่พี่นำภาพนี้ออกมาออกอากาศ นะคะ คือทีมงานทีมงานพี่บอกว่า
ไม่ได้สนใจภาพใหม่นะ
ครับ
โอ้เพลงนี้น้องกันเหวี่ยงเต็มที่เลยนะ
โอ้โห
อันนี้ท่าเก่าหรือท่าใหม่
ท่าเก่า
ท่าเก่าล่าสุดเลยครับ
ท่าเก่าล่าสุด
ใหม่
ท่าท่าใหม่ล่าสุดได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการปรับปรุงเล็กน้อย
ทำไม ทำไมถึง
คือผมไม่อยากเปลี่ยนจริงๆตอนแรก
ทำไมถึงเปลี่ยน
เออแล้วทำไมอ่ะ
ตอนที่พี่พี่อะไรนะ
ทำไมต้องเปลี่ยน
choreograph เข้ามาบอกว่าเออต้องเปลี่ยนท่านะผมเสียใจมาก
ค่ะ แล้ว
ท่านี้มันขายอยู่แล้วอะครับ หรือว่าหรือว่าคนดูแล้วจำมันเป็นท่าจำ
ใช่มันเป็นภาพจำจริงๆที่จำได้มากอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วพี่จำจำจำไม่ลืมด้วย
จำแล้วจำ
จำไม่ลืมด้วยติดตามากติดตามากจริงๆ
ผ่านไปสองวันตา
ผมก็ว่าอย่างนั้น
เขาให้เหตุผลเขาให้เหตุผลว่าทำไมทำไมต้องเปลี่ยนท่าค่ะ
ลืม เออเขาบอกว่าไง
เขา ขอปิดแล้วกันครับ
อ๋อเหรอเขาไม่ให้บอกเอาเป็นว่าเขาไม่อยาก
ก็ไม่
อย่างที่พี่คิดใช่ป่ะอย่างที่พี่คิดใช่ป่ะ
ให้จำไปมากกว่านี้ เราเข้าใจตรงกันใช่ไหม
ผมว่าอาจจะใช่
คือเขาไม่อยาก
ไม่แต่ว่าคือท่าใหม่เนี่ยก็คือมันจะได้ความพร้อมเพรียงมากขึ้นในการที่จะมูฟไปด้วยกับกับการที่เราจะใช้เอวในการสะบัด
อ๋อ มีภาพท่าใหม่ไหมอะคะ
มีภาพท่าใหม่มาไม่มีไม่มี
มีภาพท่าใหม่ไหม อ๋อ
ท่าใหม่อยู่นี้ครับท่าใหม่อยู่นี้ครับในคอนเสิร์ตนี้
ไม่เป็นไร ไหนนะอ้า
ร้องเพลงเก่งก็ยังขายของเก่งด้วยอ่ะ
เลิศตรงนี้มันเลิศมาก
เลิศอ่ะนะคะ อะไรคะตรงนี้คือที่ถืออยู่นี่คือ
บันทึกการแสดงสดครับผมคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของกันถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ต
ค่ะ
นี่แหละนี่แหละเราจะได้เห็นเหวี่ยงท่าใหม่
อ่า
ครับยังไม่ยังไม่ซื้อต้องไปซื้อซื้อมาดูนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ดีจริงๆเพราะว่า
เอาแบบ อ๋อ
อันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตของน้องกันเลยปะคะ
ถูกต้องครับ
ช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ ที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้อะค่ะ
ก็ ที่บอกว่าดีเพราะว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของนักร้องเองเนี่ยนักร้องเดี่ยวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าแขกรับเชิญดีทุกคน
ค่ะ
ไม่ใช่ละ
คุณอาคุณอาชลินธนาครนะครับผม
ไม่ใช่ละ
โอ้เด็ดมาก
พี่โตโน่
โตโน่
ค่ะ
ฤทธิ์นะครับพี่สนน้องเปาปวลีนะครับแล้วก็มัดหมี่พิมดาวนะครับ
ค่ะ
น้องกันเข้าใจผิดจริงๆแล้วทุกอย่างมันดีหมดแล้วมันก็
อืม
perfect มากนะจ๊ะ
นะคะ
อ่ะไปติดตามดูกัน
อยากจะฝากบอกอะไรให้กับแฟนๆบ้างไหมคะสำหรับแฟนๆของน้องกัน
อืมติดตามผลงาน
ครับก็
ที่ติดตามผลงาน ติดตามไปดูคอนเสิร์ตนะคะ
ทุกอย่างเลยละครเวทีด้วย
จ้ะ
เชิญค่ะ
ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆครับที่ติดตามผลงานของคนคนนี้มานะครับเด็กผู้ชายคนนี้ที่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นเด็กบ้านๆทั่วไปนะแต่ว่าวันนี้
ครับ
ค่ะ
พอได้มีโอกาสมาประกวดเดอะสตาร์จนถึงตอนนี้ก็สองปีแล้ว
อ่
อืม
นะครับประมาณนั้นนะครับก็ได้ทำผลงานต่างๆมากมายจนถึงมีคอนเสิร์ตเดี่ยววันที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยผมดีใจมากครับ
า ค่ะ
เนาะ
อือหืออือหือ
สองรอบขายบัตรเกลี้ยงเลยนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ยังดีใจที่ยังติดตามเหนียวแน่นอยู่จนถึงเดอะสตาร์แปดตอนนี้ก็ยังติดตามกันอยู่
เต็มอ่ะแน่นอ่ะ เมื่อกี้จะพูดเรื่องความรักหนูรักรักไม่ไม่ไปไหน
ใช่หรือเปล่า
เอ้ยไม่เปลี่ยนแปลง
เลยอยู่นี่
พูดเรื่อง เดอะสตาร์ แปด มากเลยนะ
แต่ก็ต้อง
แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องให้
ให้เสาร์
เสาร์นี้เปิดตัวแล้ว
วันเสาร์ก็รู้
เปิดตัว
วันเสาร์นี้
อ๋อต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นด้วย
เออคือ
อ๋ออ่ะให้น้องกัน
ให้น้องกันฝากสำหรับการประเอ่อการแข่งขัน
ครับ
เดอะสตาร์ แปด ที่กำลังจะมี
ค่ะ
อ่าเดอะสตาร์แปดมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้แปดคนสุดท้ายแล้วด้วย
ขึ้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมดีใจกับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปต่อนะ
ปล่อยเลยค่ะโอ้อินเสิร์ตเลยนะ เดี๋ยวเมื่อวานเจ๊ จ้ามาเลยค่ะ
อ่า
สู้ๆครับเพราะว่าอย่างกันก็ไม่ได้มาปีเดียวนะครับ
ค่ะ
ใช่
ผมมาสองปีด้วยกัน
อืม
ค่ะ
จนกว่าจะมีวันนี้ได้นะครับอยากให้คุณสู้ๆแล้วก็
ไม่สองไม่สองจ้ะ
เดินทางตามความฝันตัวเองให้ถึงที่สุดแล้วกันนะครับผมกันเชื่อ
ค่ะ
แล้วลงมาพี
ว่า
อาร์แล้วลานะ
บ้านหลังนี้นะครับให้อะไรมากกว่าการที่คุณไปร้องเพลงบนเวทีนะครับให้ประสบการณ์ต่างๆให้ประสบการณ์ชีวิต
อือหือ
ค่ะ
ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนๆที่น่ารักทุกคนแบบนี้
อืมสุดอ่ะนะคะ
นะคะผลงานของน้องการนี้ดาวน์โหลดได้ที่เบอร์ไหนคะ
ดอกจันหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
ดีมากๆขออีกที่ขออีกที่ดอกจันอะไรนะ
ลงค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
เลิศที่สุด
จ๋า
โทร
เลย
ติดตาม
ออกด้วยนะครับ
โทรออกด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดโทรออกนะ
ดีมากเลยนะคะ
ไม่มานะไม่มานะจ๊ะเอามา
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พี่ขอแบบว่าเอ่อ
โหวตนะโหวต
บอกวิธีการโหวตให้กับน้องๆ เดอะสตาร์ แปด กันนิดนึงนะคะแฟนคลับ
อ่า
ขอขอขออนุญาตนะคะ
เนี่ยขอนิดนึง นะคะ วิธีการโหวต เดอะสตาร์ แปด นะคะง่ายๆค่ะมีสองช่องทางนะคะเอาหยิบโทรศัพท์มาก่อน นะคะ วิธีแรกนะคะส่งเอส
ไหนอยู่ไหน
เอ็ม เอส ค่ะ แล้วก็พิมพ์ดอกจันนะคะตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันค่ะแล้วก็ส่งไปที่
เอาเลยเอาของแกงส้มมาดิ บอกของกันในของแอน
สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า
ฮะ
นะคะ หรือว่าจะเป็นวิธีที่สองนะคะกดดอกจัน
ไม่เอาเดี๋ยวมาหาว่าของป้าอีก
สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ต้องการจะโหวตนะคะ แล้วก็กดโทรออกค่ะ ทั้งสองวิธีนี้คิดค่าบริการ หก บาททั่วประเทศค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่จะเข้าไปชมคอนเสิร์ตวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็พิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ตัว T มานะคะ แล้วก็ส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า ค่าบริการ หก บาทต่อครั้งนะคะ ทั่วประเทศเลย ก็วันเสาร์นี้จะเป็นการเปิดตัวของน้องๆ เดอะสตาร์ แปด ติดตามได้ทาง Modern Nine ที
นะคะ
วี ช่อง เก้า นะคะ
ใช่แล้ว
สามทุ่มครึ่ง
นะคะและถึงแม้ว่าจะมีเด็กใหม่มาแค่ไหนเราก็ไม่ลืมกันนภัทรของเราคนนี้แน่นอน
จ้า ก็
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกันนะคะ
ใช
ที่มาพูดคุยกับเรานะคะทั้งบอกแน่นมากอะเวลาแน่นมากเลยทีเดียว
่ แน่น ขอบคุณจริงๆเพราะว่าน้องกันเขางานเยอะจริงๆนะดูแลสุขภาพด้วย
นะคะ ใช่นะคะ นะ
ขอบคุณครับเช่น
นะ
คะ
กันครับผม
คะดังๆดังๆดังๆตลอดเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอให้แฟนๆรักอย่างนี้ไปตลอดตลอด นะคะขอบคุณนะคะ
เหมือนเดิมเนาะเราก็ให้น้องกันลากับเราพร้อมกับท่าประจำรายการของพี่ด้วย
คือถ้า
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยนะจ๊ะเอามานะคะลาไปแล้วนะคะกับรายการสอง
สองอีอีค่ะอีอีค่ะ สอง
สองสาว
สาวเล่า
สาว
เล่าเรื่อง
เรื่องอี
อีอี
สวัสดีค่ะ
ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวได้ นี้ เป็นอีกปีแล้วแม้ วาเลนไทน์ที่ยังต้องหายใจ
ขอบคุณค่ะ
ที่ ไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกวัน
ขอบคุณนะคะ